สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพราวตาพาเพลินครับวันนี้ เราอยู่กับเรื่องเส้นๆอีกแล้วเราพามากินก๋วยเตี๋ยวปลานายหอยเส้นเลียบ คันคลองครับตรงข้ามกับแพไม้หัวหินนะครับ ท่านไหนที่อยากลองกินก๋วยเตี๋ยวปลานะครับต้องลองมากินร้านนี้นะครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูนะครับ จะอยู่ตรงเส้น คันคลองนะครับ ตรงนี้เลยทางนี้ จะเห็นร้าน ชื่อร้านอยู่เป็นร้านเก่าแก่นะครับเปิดมานานแล้วนะครับ เลยตลาดนัดแพไม้มานิดนึงนะครับอยู่ฝั่งซ้ายมือนะครับ ตรงนี้เลย นี่เดินนำร้านนี้เรามากินบ่อยมากนะครับกินจน เจ้าของร้านรู้แล้วว่าเราจะสั่งอะไรนะครับ ข้างในก็จะโล่งว่างๆอย่างนี้เลยนะครับนั่งอยู่ประมาณนี้ ก็จะมีของทอดด้วยนะครับ
เอาหมี่ขาวเอาหมี่ขาวเย็นตาโฟนะ มีขาวโฟทุกอย่างนะ
เอาเล็ก เกี๊ยวปลาพิเศษกับเกี๊ยวปลาพิเศษเหมือนเดิมนะครับ ใช่ครับใช่ ก็มากินจนเจ้าของร้านรู้แล้วนะครับว่าเราจะสั่งอะไรนะครับ เอาไม่เอาทอดได้ไหม
สั่งทอดไปเลยครับ
สั่งมาแล้ว สั่งอะไรไป
นี่แต่ไม่ได้สั่งปลา
สั่งอะไรไป
สั่งแต่ไอ้นั่นอะ ไปดูดิจะกินอะไรไม่ได้สั่งปลา
เผือก
หัวไชเท้า
หัวไชเท้า ก็ร้านก๋วยเตี๋ยวปลานายหอยนะครับก็เป็นร้านเก่าแก่ของหัวหินนะครับเปิดมานานมากแล้วครับหลายสิบปีน่าจะ30 ปีได้แล้วนะครับ แล้วก็ มากินเพราะเมื่อก่อนสมัยก่อนนะพ่อพามากินอยู่ครับ แล้วก็ชอบถ้าเกิดว่านึกถึงก๋วยเตี๋ยวปลาก็นึกถึงร้านนี้อย่างเดียวเลยเพราะว่า เกี๊ยวปลาเขาครับมันไม่มีกลิ่นคาวเหมือนร้านอื่นนะพอไปกินแล้วรู้สึกว่าเขามันอร่อยกว่าร้านอื่นที่เราเคยไปกินมา
A few moments later.
ตะโฟด้วยนะจ๊ะ
อันนี้เป็นของหมามีนะครับ เส้นเล็กเย็นตาโฟนะครับแบบนี้เลยนะแบบนี้เลย ลูกชิ้น ครับ อันนี้เป็นเกี๊ยวปลาพิเศษนะครับ เกี๊ยวปลาพิเศษ
ป๊าป๊า เขาจะลวกเส้นแบบนี้ใช่ปะ
ใช่เกี๊ยวปลาจะเป็นแบบอย่างนี้เลยนะครับ
อืม
วันนี้เป็นเส้นเล็กเกี๊ยวน้ำนะครับเส้นเล็กเกี๊ยวปลาน้ำ สั่งมา นี่นะครับ ก็คือโดยส่วนตัวแล้วชอบเกี๊ยวปลามากเลยสั่งเกี๊ยวปลา อะไรนะ ตัวนี้เป็นของทอดที่เราสั่งมานะครับ เป็น หัวไชเท้าทอดนะครับ แบบนี้เลย แบบนี้เลยนะครับแบบนี้เลยนะ หัวทอดนะครับ มาพร้อมน้ำจิ้มสูตรเด็ดประจำร้านนะครับ ตัวนี้ ครับกินคู่กันนะครับ แต่ว่าใครที่จะมากินนะครับ ร้านนี้ไม่รับโอนนะครับ สแกนจ่ายไม่ได้ต้องพกเงินสดมาด้วยนะครับ ข้อสำคัญเลยของร้านก๋วยเตี๋ยวปลานายหอยนะครับ ที่ร้านจะมีหนังปลา ติดหนังกับไม่ติดหนังด้วยนะครับ แล้วก็มีเต้าหู้ทอดด้วยครับ แต่ว่าเราสั่งมาแค่ตัวหัวไชเท้าทอดนะครับ สำหรับใครที่อยากจะมาลองชิมนะครับ ก็มาตามเส้นเลียบคันคลองชลประทานหัวหินนะครับ อยู่เยื้องกับ ตลาดนัดไดโนเสาร์ประมาณ 100 เมตรนะครับ อยู่ด้านฝั่งซ้ายมือนะครับ อย่าลืมกดติดตามช่องพราวตาพาเพลินนะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าไปหาได้กินอร่อยๆ ก็จะมาลงให้ดูแบบนี้อีกนะครับ